อ่ะวันนี้ค่ะมาร่วมงานค่ะเป็นไงบ้างคะแบบเป็นแฟนแบบหนัง
ค่ะ
ใช่เราสองคนก็ถือว่าเป็นแฟนมาเวลพูดได้เต็มปากนะ
ฮีโร่อยู่แล้วเปล่า
ใช่พูดได้เต็มปาก
ของเล่นเต็มบ้านเลย
เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีหนัง Marvel มาปุ๊บก็คือต้องจองเลยทันที
แล้วเราตื่นเต้นมากเนาะ
แล้วตื่นเต้นทุกครั้งคือรู้สึกว่าชอบมันมีกิมมิคในการที่จะแบบในทุกๆเรื่องเนาะแล้วก็มีความตลกด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันเนี้ยคือก็คือเป็นThe
เออ อืม เออ
Marvels นะคะก็คือมีความพิเศษก็คือมี Captain Marvel แล้วก็
ใช่
มีพัก
พักซอจุนครับผมก็คือเป็นชาว
จู
เกาหลี
Asian เกาหลีนะครับผมก็ดีใจที่
ใช่ค่ะ
เขาได้ไปรับบทบาทในมาเวลเนาะซึ่งก็มีน้อยน้อยคนมากๆนะครับผมยังไงก็ถ้าใครสนใจอยากติดตามก็ไปดูได้ในโรงภาพยนตร์นะครับ
ใช่
เออจริงๆถ้าอยากให้เลือกเป็นในมาเวลเราอยากเป็นใคร
ใน Marvel เหรอคะ
เออ
ให้คิมเลือกก่อนละกัน
ก็อยากเป็น
มาเวล
ครับ
Captain Marvel นะคะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบแข็งแรงมาก
แคปตัน
powerful มากๆ แล้วก็แบบ เหนือมนุษย์อ่ะ
หัน
ใช่ก็
เหมือนอะเหมือนเลยอะบีเหมือน
ใคร เขาเหรอ
มาก ใช่
จริงไหมฝรั่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ความโหดอะ
เออเอา อุ้ย
เอ๊ะ
อุ้ย
อันนี้ inner มาแล้วนะ
ไม่ความแข็งแกร่งความแบบ inner พลังอะไรอย่างเงี้ยผมว่า
เออ
ตอบได้ดี
เอาจริงจริงจริง
เออ
ชมชม
พี่หมากแล้วเป็นอะไรอ่ะ
อะไรพี่หมากอยากเป็นอะไร
ต้องเป็นซอจุนแล้วล่ะ
ซอจุนเหรอ
กัน
ได้ครับ <laughs> ได้วันนี้เราก็แต่งตัวเข้าธีมของเขามา
เออ
ใช่เราก็ชอบทุกตัวแหละ
แล้วเขาก็ คือโลกของเขาเนี่ยก็คือมีความแบบ happy เนาะร้องเพล
เออมีความ happy
งอะไรอย่างเงี้ยเป็นดาวที่ happy มาก
ใช่เขาก็เกริ่นๆมาว่าเป็นดาว happy เวลาออกมาก็อาจจะมีเต้นรำร้องเพลงอะไรกันเพราะฉะนั้น
ใช่
เราก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าในหนังจะเป็นยังไง
อืม
เออรอติดตามชมครับ
โอเค
อ่า
ค่ะเอาฮาโลวีนนิดนึงค่ะจัดเต็มทั้งคู่เลย
เอาแฟชั่นของคิมก่อน
เออ
เซ็กซี่
<laughs>
ตอนแรกคิดว่าเธอคิดว่าแค่ถ่ายแบบแต่ว่าโอ้มันเคลื่อนไหวได้ด้วย
สุด
อ่ะจริงๆนะคิมอะไม่ได้ตั้งใจจะแต่งแบบจริงจังเลยไม่ได้กะจะจัดเต็มเลยอะค่ะ
อืม
ๆเออ
จริงๆจริงๆก็คือมีแค่คือวันนั้นน่ะเป็นวันที่เราจะปาร์ตี้กับเพื่อนๆเราก็เลยแบบว่าอ่ะโอเคงั้นถ้างั้นก็แต่งตัวแบบฮาโลวีนเลยละกันตอน
อืม
อ่า
แรกจริงๆจะข้ามเพราะเหนื่อย
เหนื่อยทำบ้าน
เหนื่อย
ทำบ้านแต่งบ้าน
<laughs> ทำบ้าน แต่ปรากฏว่าอ่ะพอมีจิบบี้กับพี่แจ็คก็จะน้อยได้
เหนื่อย
อ่า
ที่ไหนล่ะเขาก็จัดเต็มใส่วิกชุดก็
อ่า
เออเออ
คือแบบมีสไตลิสต์ตากล้องอะไรมาเต็มบ้านเลย <laughs> ทีนี้
เออ
ใครคิด
แต่สนุกนะกลายเป็นว่าชอบแล้ว
กลาย
กลายเป็นว่าชอบนะผมว่าปีหน้านี่น่าจะต้องแรงกว่าเดิมแล้ว
เออ
ใครเป็นคนคิดธีม
ปกติพี่มา
คิดธีมเลย
ถามก่อนคิดธีมว่าแบบคู่กันใครเป็นคน
ฮะ
เอาจริงๆนะคะใครเป็นคนคิดธีมรู้ไหมคะ
ใครครับ
ยาย่า
อ่ะ
อืม
จริงๆ
แต่คู่เขาไม่ตรงธีม
ไม่ตรงปกด้วยก็คือคู่กันเองเหมือนมากันสองคน
คู่เขาไม่ตรงธีม เออ
อะไรอ่ะแมลงสาบเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเพื่อนไม่บอกเลยว่าเพื่อนจะแต่งเป็นอะไร
มาก็ช้าเออ
เออ
มาแล้วก็คลานเข้ามาในบ้านอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะ
เออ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 
ในส่วนของชุดคิมนี่คือเรามันมีภาพในหัวเลยหรือว่า
เออ
มันเวลาเร่งด่วนเลยได้แค่นั้นหรือว่ายังไง
คือเราแค่รู้สึกว่าเราไม่อยากแต่งผีปีนี้เราอยากแต่งอะไรที่มันสวยด้วยแต่ว่าก็อยากจะเปลี่ยน
เออ
character อะไรอย่างเงี้ยก็ถามย่าว่าแต่งอะไรดีอะแต่งอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วย่ามันก็แบบคือเก่งแบบอ่านเรื่อง goddess อะไรอย่างเงี้ยเยอะนะก็บอกว่า Aphrodite สิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยก็เลยไปดู Aphrodite กับ Ares พอดีเลยอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
จับมาแต่งด้วยเลย
อืมซึ่งวันนั้นนะผมกำลังทำสวนอยู่บ้านครับ
อืม
<laughs> กำลังรดน้ำต้นไม้อยู่อะฮะแล้วก็โดนลากเข้ามาในห้องแต่งตัวแล้วก็นั่นแหละจับโขกไป
ใช่
แป๊บเดียว
อืม
แต่ก็
เออ
รอเลย
ชอบนะตอนแรกเขาบอกว่าเมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จแล้วเมื่อไหร่จะถ่ายเสร็จ สักพักหนึ่งเรียกตากล้องไปถ่ายเดี่ยว
เออ
ไล่คิมออกจากเฟรม แบบไป
ก็สนุกดีปีหน้าเอาใหม่ปีหน้าเอาใหม่
ออกไปอยากถ่ายเดี่ยวอยากถ่ายเดี่ยว
ปีหน้าเอาใหม่
อ่ะหมากเห็นชุดเออยังไงบ้าง
พี่หมากเห็นชุดไม่เห็นชุดเขาว่ายังไงบ้างเราเข้าไปคอมเมนต์เราก็ตกใจ
โอ้
เซ็กซี่สุดๆเออโป๊
โอ้
โป๊มะ
โป๊เลยเออ
โอ้
หรือว่ามันอ๋อมันไม่ใช่เป็นการแต่งรูปคือมัน
ผม
โป๊เลย
โอ้
ของจริงเลย
ผมก็จริงๆมีรูปที่ยิ่งกว่านั้นอีก
เออแต่ไม่ให้ลงเหรอ
เออ
แต่ไม่ได้ลง
ผมไม่ลงใช่โดนบล็อกไว้ก่อนใช่
เออ
เออ
ใช
ใช่ใช่
่
แอบห่วงเนาะแอบห่วงเบาๆเนาะ
ไม่ได้ ก็ห่วงไง
เออ
เอ อก็เราเป็นอะไรเราเป็น ภรรยาของเขาจะมาปล่อยให้ใครมานี้ได้ไง
โอ้
อันนี้เราขอสกรีนก่อนหรือว่าเขาให้สกรีนเองคะ
เออ
ยังไงฮะ
รูปอะรูปที่เขาลงอะ
รูปเขาส่งให้ดูก่อนใช่เช็คก่อน
ส่งให้ดูก่อนค่ะ
แต่ลงก่อนเลยไม่ถามลงก่อนเลย
ที่หมาก อ่ะแล้วพอเราเห็นแล้วเข้าไปเมนเรารู้สึกยังไงบ้างว่าอู้ขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า สวยนะสวย
เออ
<laughs> สวยครับก็ทำได้ดี
จริง
ทำได้ดีภูมิใจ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 
อ่ะแล้วถ้าทำบ่อยอ่ะทำอีกอ่ะ ถ้าสวยแล้วทำได้ดีแล้วทำอีกอ่ะ
บ่อยๆได้ไหม
ได้ได้ก็เราสกรีนแล้วครับเราที่เห็นทั้งที่เห็นทุกรูปนั้นก็คือเราสกรีนผ่านเรามาหมดแล้ว
จริงเหรอเออ โอเค
ใช
โอเค
ใช่
และคิมก็เป็นคนเชื่อคนง่ายก็ได้ค่ะถ้าพี่หมากอนุญาตหนูทำได้ค่ะ
่ ได้
เออ
ก็แต่งงานแล้ว
เออ
เออ
เห็นว่าปีหน้ามีการลงขันด้วยนะพี่คิม
เราห่วงมากับการที่มันแบบว่าพอแต่งงานแล้วคือเขาแบบเต็มที่
ผมว่ามันอยู่ในขอบเขตแล้วก็มันไม่ได้ไป เขาเรียกว่าไม่ได้ไปทำความลำบากให้ใครอ่ะแล้วก็
เออ
แล้วเราก็แต่งเป็น character เนาะ
ใช่ มันไม่ได้เป็นสื่อไปในทางอื่นเลยอ่ะผมว่ามันก็เป็นคำว่าแฟนซีมากกว่าเป็นแฟชั่นมากกว่าเพราะฉะนั้นมันก็อยู่ในกรอบหน้าที่การทำงานของเราเพราะฉะนั้นเราก็ตามนั้น
อืม อืม
เนาะมันก็คือ
แล้วถ้าในมุมคุณสามี
ครับ
ถ้าคุณภรรยา อย่างนี้ชุดอย่างนี้คุณสามีคิดยังไงในมุมนี้
ก็มากกว่านี้ไม่ได้แล้วไง
ใส่ไปเดินเล่นได้ป่ะ
ไม่ได้
กล้ามันละ
ไปเดินไหนวะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก็
เออ
เอาให้มันเหมาะสมถูกกาลเทศะครับผมอ่า
อ่า ไม่ใส่หรอก
เออเห็นไหมล่ะ confirm ว่าไม่ใส่หรอก
ในมุมภรรยาล่ะคะถ้าเกิดพี่หมากแบบว่าซิกแพคบ้างอย่างนี้ได้ไหมคะ
ถอดเสื้อเดินอะไรเงี้ย
เราจะห่วงเหมือนย่าเขาหรือเปล่าย่าเขาห่วงนะ
โอ้โห เหรอนั่นห่วงแล้วเหรอ
ย่าเขาบอกว่าไม่ควรจะบ่อยๆมันรู้สึกว่า
บ่อยไป
หรอเฮ้ยของเขามีดีเขาก็ต้องโชว์ดิเนาะ
เออ ของเราอ่ะ
อ่า
ของเราก็ไม่น้อยหน้าเขา
ของเราอ่ะ เราก็ไม่น้อยนะ
เขาก็โชว์มาตลอดอ่ะ
อืม
อ่า
<laughs> เขาก็
ก็ไม่แพ้กันเนาะ
เออ
เออ
ก็เขาก็จะแบบแอบโชว์ตลอดเรื่อยๆอยู่แล้วเมื่อไหร่ที่ฟิตๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถอดเสื้อโชว์
เอาเรา
ไม่ได้ห่วงก็ถือว่าแบ่งปัน
อ๋อ
<laughs> แต่มากกว่านั้นไม่ได้แล้วเหมือน
เย้ากัน
อ่า
กัน
ครับ
เอาวันอาทิตย์
จะไปสุดที่ตรงไหนเนี่ยฮาโลวีนเนี่ย
วันอาทิตย์ว่าไงจะถึงแล้ว
อุ้ยกี่วัน
ครับ
วันอาทิตย์ใช
วันนี้ดูคลายเครียดมากแสดงว่าทุกอย่างมันแบบว่า
่
นอนร้องแต่วันนี้ได้เลยไม่ต้องตื่นเต้นแล้ว
เราไม่ได้เครียดตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้โห
ใช่
แล้วนึงคิมเดี๋ยวคิมต้องย้อนกลับไปดูคลิปในนี้เลยนะคะลูก
หน้าไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
ใช่ไงคิมต้องย้อนกลับไปดูก่อน
หน้านี่
ไม่ใช่งานที่โคโมเครียดจริงค่ะแต่งานเนี้ย
อ่
งาน
ไม่เครีย
า
ใช่งานนี้คือ
ด ใช
เราพูดเลยว่าเรามี
่
คนที่ทำเป็นมาช่วยเราเยอะมาก
ใช
คนที่เราไว้ใจมาช่วยเยอะมากผู้ใหญ่ที่เราเคารพเขาก็มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบทำให้เราสบายใจ
่ ใช่แล้วค่ะ
ได้มากๆเลยครับ
ก็คือทุกคนก็ตอนนี้ก็คือเวลาเขามีประชุมกันนะคะเขาก็ประชุมกันเองเลยจะบอกเจ้าสาวนอนอยู่บ้าน
เออก็คือบ่าวสาวเดินแจกการ์ด
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ก็ทำเท่าที่แบบ เท่าที่ทำได้แล้วมีเวลาค่ะเพราะช่วงนี้ก็ทำงานเยอะเหมือนกันเนาะ
อืม
ไม่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วเราก็เพิ่งย้ายบ้านด้วยอะค่ะมันก็เลยแบบยุ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เรียกว่าไม่ตื่นเต้นกันเลย
ผมว่า
ยัง
ผมว่าเราเตรียมตัวมาดี เพราะเตรียมตัวว่าแบบจะเจอคนที่รู้จักแล้วก็เตรียมตัวว่าจะมาสนุกกันเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละมันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นนะครับ
เอาเหรอ อืม ใช่ อืม
เตรียมไม่ได้นอนเนาะ
เตรียมไม่
เตรียมไม่ได้นอน
ใช
ได้นอน
่
<laughs> เพราะว่าน่าจะ
ต้องเตรียมแรง
นี่ก็
ปาร์ตี้
รอดูอยู่เหมือนกันว่าจะไปสุดที่ตรงไหน
เออ เออ
คือเหมือนงานนี้เราอยากจะ celebrate จริงๆกับคนทุกคนที่เรารัก
เออ
จริงๆเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่เรียกว่าแขกเยอะมากแขกที่
ค่ะแล้ว
ด้วยความที่เรามีคนรักเยอะกลัวไหมว่าขาเราจะแข็งยืนเป็นหน้า backdrop
จะมาร่วมงานเยอะจริงๆ เออ เออ เพราะว่าต้องเดินรับทั้งงานหรือเปล่า
เราน่าจะถูกฝึกมาเยอะแล้ว ตอนนี้ก็ยืนนานแล้วเหมือนกันนะ
เออ
ค่ะก็นั่นแหละ
เป็นธีมอะไร เป็นธีมอะไร
สรุปธีมอะไรคะวันนั้นธีมวันแต่งงานคือธีมอะไรเอ่ย
อ๋อ
อ๋อ
close to nature
ซึ่ง
ซึ่งแปลว่า
แปลว่า
ทุกคนถามว่าเฮ้ยมันยาก
ธรรมชาติอะไร
อะไร
จังเลยมันยากมันไม่ยากค่ะทุกคนแค่อะไรก็ได้ที่มันแบบเกี่ยวกับธรรมชาติ
ใช่อะไรก็ได้เลยอ่ะใช
จะมาเป็นนกเพนกวินก็ได้
่
ทำไม
จะมาเป็นต้นไม้ก้อนหินอะไรได้หมดเลย
จะมา ได้หมดเลย
ทำไมถึงเป็นธีมนี้
แม่น้ำ
งูเขียวเทา
คะ ทำไมอ่ะ
เขียวได้ทุก
เขียวน้ำตาลอะไรได้หมด
ทำไมถึงเป็นธีมนี้
คือพี่จริงๆอะเราไม่ได้อยากจะเซตธีมแต่ว่าด้วยความที่งานที่แล้วอะเราโดนถามทุกวันเลยว่าแบบสรุปธีมอะไรสรุปเราก็เลยแบบเขียนในการ์ดหน่อยก็ได้แล้วก็แบบอะ
ใช่
อะไรแล้วพี่หมากชอบธรรมชาติก็เลยแบบอ่ะ close to nature
ก็เลยได้คำนี้มา
อ่า
ครับ
อ่ะแล้วชุดบ่าวสาวจะเป็นแบบยังไง
ไม่เกี่ยวต้องเป็น
เออออกแคมป์เลยมั้ยหรือว่ายังไง
เออ
ไม่
ต้องเป็นเดินป่าไหมไม่ใช่เหรอ
ไอ้มันก็ต้องมีความสวยงาม
เออ
เออใช่ใช่ก็
ก็หวังว่าจะดี
มีหลายชุดมีหลายชุด
วันนี้ชินกับคำว่าสามีภรรยายัง
ยังไม่ 100% นนะคะก็ยังความเขินๆอยู่
เออ ที่บ้านเรียกอะไรคะที่
คะ
บ้านเรียกอะไรคะ
เรียกบีเหมือนเดิมหรือว่า
บีหรือว่ายังไง
เหมือนเด
เหมือนิเดิม
มเหมือน
ยังเหมือนเดิมนะ ยังเหมือนเดิม
แต่แบ่งหน้าที่กันลงตัวแล้วใช่ไหมว่าใครจะเป็นดูแลในส่วนไหนของบ้าน
น่าจะรู้แล้ว
ตอนนี้จ้างคนแล้วค่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ใช่ จ้าง
เหนื่อย
เหนื่อย
ไม่ไหว
ทำความสะอาดบ้าน
ตอนแรกนึกว่าจะทำเองได้ตอน
ทำไม่ไหว
เออ
นี้ไม่ได้แล้ว
คิดผิดไหมกับการที่มันมีเนื้อที่เยอะขนาดนั้นรู้สึกว่าเราตื่นมาทำสวนเบาๆจิบน้ำชาอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้นไหมภาพอ่ะ
ไม่ สวนคือ ทำสวนน่ะ <laughs> ทำสวนคือนี่แบบตัวดำเลยอ่ะ ใช
เออ่
ตอนนี้ก็เลยจ้างแม่บ้านจ้างคนสวนเอง
จ้างมาแล้วค่ะ ก็ให้คนมาช่วยถูสระแล้ว เพราะว่า
ยังจ้า
ไม่นี่ไม่ว่าง แล้วก็ ใบไม้อะไรร่วงเต็มสระเลย
อ่าใครแล้วใครช้อนเก็บอ่ะ
ก็จ้าง
ก็จ้าง
อ่า
ใช่ค่ะ
แล้วเราสองคนหน้าที่ในบ้านคือ
คิดไม่ท
ไม่มีแหละ
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
โอ้
เลี้ยงหมาเลี้ยงหมา
ำหมา
ตกใจว่า
ลูก
หมายัง
ฉันคิดนำแล้วตอนนี้
ชาย
ครับผม
อ๋อก็คือ
ลูกชายค่ะ
ตกใจหมดเลยภาพของ
เลี้ยง
เลี้ยงลูกเลี้ยงลูก
พี่ทู
ใช่
ลูกยังแบบไม่ชิน
ลูกไม่ชิน
แต่ว่างานบ้านทุกอย่างก็จ้างแม่บ้านหมดแล้วอาหารการกินล้าง
ใช
ไม่เราก็ช่วยเขาเราก็ช่วยเขาเราก็ทำอยู่
่ แล้วก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้แต่ช่วงนี้เรายุ่งไงคะ
อ่ะไม่งั้นคุณคิมด้วยความเป็นแม่บ้านเราทำอะไรให้คุณสามีเรา
เออ
ผมคิดนานจังเลยอะ
อุ่นข้าวให้กิน
เออ
เอามาคิดว่ามื้อไหนอะไรนะ
มือไหนนะ
อุ่นข้าวให้กิน
หมากคิดนานกว่านะ
เหรอ
อุ่นอาหารคลีนให้กิน
อืม
แค่นั้นแหละ
อ๋อมีโควต้าแค่นั้น
เข้าไมโครเวฟ
ไม่ได้ทำอะไรเลย เอาจริงๆเราแทบจะไม่ได้อยู่บ้านเลยอะ
ในสุดก็พูดเอง
ก็เดี๋ยวรอว่างๆเนาะแบบว่าเวลา
เออ
รอหลังงานแล้วก็เดี๋ยวจะได้เต็มรูปแบบ
ลงตัว
อ๋อแม่บ้านเต็ม
ไง อ่า
พี่หมากคาดหวังไหมคะ คาดหวังไหมคะ
คาดหวัง
คาดหวังอะไรจากภรรยาคนนี้บ้างว่า
โอ้ยไม่นะครับเขา ไม่ครับ
ไม่คาดหวัง
ไม่ให้กำลังใจหน่อยเหรอ
ผมแค่โชคดีที่สุดในโลกแล้วแค่นั้นเองครับ
เออน่ารักสุดๆ
แค่นั้นแหละ
ขอโทษที่พี่ยืนตรงนี้
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
ไม่ เออ